ธรรมบทภาคที่สี่แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องพระเถระชื่อว่าติสสะผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าโกสัมพีโดยปกติ แก้อรรถ นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้าเจ็ดสิบสอง เริ่มตั้งแต่ตถะสันตันติเป็นต้นไป อโถ อันว่าอัดว่า มนังอันว่าใจ ขีณาสวะสมณสะของพระสมณะผู้ขีณาสพตัสสะนั้น สันตังเอวะชื่อว่าเป็นใจสงบแล้วนั่นเทียวสันตังคือว่า อุปสันตังอุปสันตัง เป็นใจเข้าไปสงบแล้วอุปสันตังคือว่านิพุตังนิพุตัง เป็นใจดับแล้วอภาเวนะเพราะความไม่มีมโนทุจริตานังแห่งมโนทุจริตทั้งหลายอภิชาทีนางมีอภิชาเป็นต้นโหติย่อมเป็น ตถาอันหนึ่ง ตรงนี้รวบแปลด้วยอำนาจจะศัพท์นะครับเพราะว่ามันจะมีจะศัพท์รวบอยู่ มุสาวาทีนังวจีทุจริตานังอภาเวนะวาจาสันตาโหติจา อันว่าวาจาชื่อว่าเป็นวาจาสงบแล้วเพราะความไม่มีแห่งวจีทุจริตทั้งหลายมีมุสาวาทเป็นต้นย่อมเป็นด้วย ปานาติปาตาทีนังกายทุจริตานังอภาเวนะกายกัมมัง สันตังเอวะโหติจา อันว่ากายกรรมชื่อว่าเป็นกรรมสงบแล้วเพราะความไม่มีแห่งกายทุจริตทั้งหลายมีปาณาติบาตเป็นต้นนั่นเทียวย่อมเป็นด้วย อิติดังนี้ตถาปเรสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปรัสสะแห่งบทว่าสันตังอิติดังนี้ อโถ อันว่าอัดว่า วิมุตตัสสะผู้หลุดพ้นวิเศษแล้ววิมุตติหีด้วยวิมุตติทั้งหลายปัญจหิห้าชานิตวาเพราะรู้ณเยนะโดยนัยยะนัยยะนะคือว่าเหตุนาเหตุนาโดยเหตุ อิติดังนี้คาถาปารัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่า สมทัญญาวิมุตตัสสะอิติดังนี้อโถอันว่าอัดว่า อุปสันตัสสะชื่อว่าผู้เข้าไปสงบแล้ว อุปาสเมนะเพราะความเข้าไปสงบกิเลสานังแห่งกิเลสทั้งหลายราคาทีนังมีราคะเป็นต้นอภันตเรในภายในอิติดังนี้ ปรัสสะแห่งบทว่า อุปาสันตัสสะอิติดังนี้อโถอันว่าอัดว่า ตถารูปัสสะผู้มีรูปอย่างนั้นตถารูปัสสะคือว่าคุณสัมปันนัสสะคุณสัมปันนัสสะผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยคุณ อิติดังนี้ ปรัสสะแห่งบทว่าตาทิโน อิติดังนี้ เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุลงแห่งเทศนาโกสัมพีวาสิติสัตเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าติสสะผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าโกสัมพีโดยปกติ ปาปุนี้บรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์สหกับปฏิสัมภิทาหิด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ธรรมเทศนาอันว่าพระธรรมเทศนาสาธิกาเป็นเทศนาเป็นไปก็ด้วยวาจามีประโยชน์อโหสีได้มีแล้วเสสามหาชนะสะอปี แม้แก่มหาชนผู้เหลืออิติดังนี้แล โกสัมพีวาสิติสัตเถระวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าติสสะผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าโกสัมพีโดยปกตินิธิตังจบแล้ว